สวัสดีครับ เมื่อกี้เราเจอโลกของละครแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเจอโลกของความจริงกันบ้างว่ามันเป็นยังไง ภาพนี้เป็นภาพที่พระอาทิตย์กำลังตกที่ภาคตะวันออก และพระจันทร์กำลังจะขึ้นที่จังหวัดจันทบุรี ผมเป็นเด็กภูธรคนหนึ่งครับ ซึ่งก็เป็นเด็กปกติที่เรียนจบป หก เข้ากรุงไปเรียนหนังสือไปเรียนต่างประเทศกลับมาทำงานต่างๆนะครับ ผมทำบริษัทโฆษณาเอเจนซี่ สิบห้า ปี เราก็ได้เรียนรู้เรื่องการสื่อสารการตลาดการตลาดอะไรต่างๆ เราก็บ่มเพาะสิ่งต่างๆเหล่านั้นมา จนวันหนึ่งผมรู้สึกว่าเราทำให้คนอื่นประมาณหนึ่งแล้ว ถึงเวลาที่เราน่าจะกลับบ้านแล้วก็ไปทำอะไรให้กับบ้านของเรา ตอนแรกในคำว่าบ้านของเราเนี่ยครับ ผมก็นึกถึงเพียงแค่ธุรกิจของเรา แต่พอเข้าไปถึงแล้วเนี่ยคำว่าบ้านของเราเนี่ยมันใหญ่กว่านั้นเยอะมากนะครับ บางท่านอาจจะรู้จักจันทบุรี บางท่านอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยจันทบุรี จันทบุรีเป็นจังหวัดไซส์กลางๆครับ อยู่ภาคตะวันออกจุดสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ มีเพื่อนพี่น้องคือจังหวัดตราด จังหวัดระยอง ชลบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว จันทบุรีเนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็นภาคตะวันออกสอง ภาคตะวันออกหนึ่งเนี่ยคือกลุ่ม อี อี ซี คือชลบุรีระยองแล้วก็ฉะเชิงเทราที่เหลือเนี่ยตะวันออกสองนะครับ สิ่งที่ผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังในวันนี้เนี่ยคือเราจะอยู่รวมกันกับกลุ่มจังหวัด เราจะอยู่รวมกันกับเพื่อนบ้าน เราจะอยู่รวมกันกับย่านและญาติของเราเนี่ยยังไงบ้างนะครับวิธีการมองเวลาเราเห็นจังหวัดต่างๆเนี่ยครับจะบอกว่าคนนู้นเด่นกว่าคนนี้คนนี้เด่นกว่าคนนั้นคนนั้นทำอย่างนั้นคนนั้นทำอย่างนี้ แต่ผมพยายามให้เมืองจันทร์เนี่ยมองตัวเองเหมือนอยู่ใน Ecosystem หรือระบบนิเวศที่อยู่ร่วมกันที่เกื้อกูลกันที่ทำยังไงให้ภาคตะวันออกของเราเนี่ยมีความเปล่งปลั่งสมกับเป็นภาคที่พระอาทิตย์เริ่มขึ้นให้กับประเทศไทยครับการที่เราแบ่งเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันก็แบ่งเป็นตามเขตการปกครอง แบ่งกันตามเขตพื้นที่เท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วศักยภาพเนี่ยครับเราสามารถที่จะมามองมาแชร์ มาเติมร่วมกันได้นะครับเหนือใต้ตกออกเราสามารถทำและมีมุมมองแบบนั้นได้เลย เราจะเห็นได้ว่าจังหวัดเนี่ยครับนี่คือจังหวัดจันทบุรีนะครับมีเพื่อนพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยคือจังหวัดที่เห็นสระแก้วตราดเชิงเทราระยอง การอยู่รวมกันแบบนี้ครับวิธีคิดผมเนี่ยมีโอกาสได้เป็นประธานหอการค้าซึ่งก็ต้องขอบคุณชาวจังหวัดจันทบุรีที่เห็น ในคุณค่าที่ผมมีนะครับผมก็ชวนทุกคนมองว่าเราจะต้องไม่มองตัวเองเป็นเหมือนคนที่ทำความแตกต่าง แต่เราจะต้องมองตัวเองให้เหมือนกับคนที่จะอยู่รวมกันที่จะสร้างลังที่ใหญ่ขึ้นสร้างผลสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นในภูมิภาคทำกันยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามองแบบนี้เนี่ยครับวิธีคิดที่จะนำพาไปสู่ solution แบบนั้นเนี่ยก็คือ เราลองมาทำเขาเรียกว่า perceptual map ง่ายๆแกนนอนแกนตั้งถ้าแกนนอนเนี่ยถ้าหากว่าเป็นเมืองที่คึกคักกับเมืองที่สงบ หรือแกนตั้งเป็นเมืองที่มีธรรมชาติกับเมืองที่เป็นอุตสาหกรรม จันทบุรีจะอยู่ตรงไหนแน่นอนครับกรุงเทพเนี่ยอยู่ตรงนี้แน่ๆนะครับและจังหวัดอื่นๆล่ะเขาก็น่าที่จะอยู่ ประมาณประมาณนี้ ชลบุรีระยองฉะเชิงเทราแน่นอนปราจีนนครนายกสระแก้วตราดเขาก็มีความเป็นธรรมชาติธรรมชาติเรื่อยๆขึ้นไป จันทบุรีก็คืออยู่ในมุมที่เขาเหมาะสม ในมุมแบบนี้เนี่ยครับแล้วเรามองกันอีกทีหนึ่งว่าจังหวัดที่อยู่รอบๆเนี่ยครับ เป็นจังหวัดที่เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษหมดเลย จันทบุรีเนี่ยไม่ได้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษอะไรเลยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า เมื่อเขามีความเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษจันทบุรีก็มีคุณค่าพิเศษที่จะอยู่ร่วมกันนะครับเราก็มองจังหวัดที่อยู่รอบๆเราเนี่ยครับเป็นเปรียบเสมือนกับ working room จันทบุรีอยู่ตรงกลางหรืออยู่ในบริเวณนั้นเป็นเหมือนกับ living room เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราตั้ง positioning ตัวเองในมุมแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองกลับไปดูบ้านเราย่านเราเมืองเราจังหวัดเราเนี่ยเรามีจุดยืนแบบไหนเราจะทำยังไงให้เกื้อกูลกันและกันเพราะฉะนั้นจันทบุรีคือพื้นที่ชีวิตบูรพา Living Room of the East นี่คือจุดเริ่มต้นของการนำความคิดทำให้ผมเนี่ยได้มีไอเดียของคำว่าเสน่ห์จันทร์เกิดขึ้นนะครับเมืองอุตสาหกรรมเหมือนกับ left brain จันทบุรีเป็นเมืองมีศิลปะมีผลผากรากไม้มีพืชพันธุ์เหมือนกับเมืองทางด้านที่อยู่สมองขวา เราก็เอาเรื่องราวพวกนี้นะครับมาสร้างให้เกิดคุณค่าสู่มูลค่าเรามีคุณค่าพิเศษคุณค่าพิเศษของเรานั้นคืออะไรเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดู เมื่อเราเป็นพื้นที่ชีวิตบูรพาเนี่ยครับ องค์ความรู้ที่เราจะต้องใช้นะครับในการนำพาเมืองขนาดนี้เนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งที่จะเกิดความ ดีงามนะครับและให้เกิดมรรคผลที่แตกต่างก็คือเรื่องของ Creative Economy ซึ่งเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยครับเป็นจุดยืนที่ทำให้เราเนี่ยเห็นความแตกต่างและเป็นจุดยืนที่ทำให้เราเนี่ยมันมีคำว่า Point of parity กับ point of difference นะครับ point of difference นี่แหละครับ creative economy นี่แหละครับจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดความแตกต่างและความโดดเด่น School of Thought เหล่านี้เนี่ยครับผมได้มาเนี่ยจากสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ผ่านโครงการโครงการหนึ่ง ชื่อว่าโครงการพอแล้วดี The Creator โครงการพอแล้วดี The Creator เนี่ยโครงการที่สอนให้ผมเห็นถึง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเรียนรู้รวมกันกับแนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ จนเกิดสิ่งดีๆขึ้นมานะครับ ผู้ที่มีความเก่งกาจในเรื่องของ Creative Economies เนี่ยถ้าหากทุกคนอยากจะรู้จักมากขึ้น ผมก็แนะนำให้รู้จักคุณจอห์น ฮาวกินส์เขาก็จะเป็นคนที่นำพาเราไปเรียนรู้ต่างๆ สิ่งที่ผมเรียนรู้มาเนี่ยทั้งทั้งเรื่องของ Creative Economy เศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยครับทำให้ผมประมวลได้ว่าเมืองที่จะเดินหน้าต้องมีของอยู่กันนั้นสามอย่างด้วยกันนะครับสามอย่างนั้นคืออะไร อันที่หนึ่งเมืองนั้นต้องมีของดี เราต้องหาของดีของเมือง เมืองนั้นต้องมีย่านที่ดี เราต้องมีย่านที่ดี และเมืองนั้นจะต้องเป็นเมืองที่ดีนะครับ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมจะนำพาท่านไปภายในเวลาที่สั้นและกระชับ แล้วเราก็ไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับ เมืองที่เห็นเนี่ยครับนี่คือสิ่งที่เมืองจันทร์มีเมืองจันทร์เป็น เศรษฐกิจสร้างสรรค์จะเข้ามาเพื่อที่จะทำให้ของที่ดูเป็นกองเป็นก้อน เป็นมูลค่ามากขึ้น เมืองจันทร์ขายของแต่วัตถุดิบครับ น้อยมากขายพลอยก็ขายเป็นถุง ขายทุเรียนก็ขายเป็นตันทำยังไงให้เขาเห็นคุณค่าของพวกนี้ อาหารที่อยู่เกลื่อนกลาดทำยังไงให้เห็นคุณค่าเพิ่มมากขึ้น เสื่อที่ใช้ไว้แต่ปูรองทำยังไงให้เขาเห็นมีคุณค่าที่นำไปใช้ในชีวิตอื่นๆได้เพิ่มมากขึ้น อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำสร้างคุณค่าแล้วก็สร้างสู่สังคมนะครับ อย่างที่เห็นเนี่ยครับเหมือนที่พูดพูดเมืองจันทร์เนี่ยเป็นเมืองแห่งวัตถุดิบเลยนะครับมีแต่พลอย แล้วพลอยที่ทำเนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ พลอยที่ยังมีอยู่ในเมืองจันทร์มือเนี่ยคือมือเถ้าแก่พลอยที่ไปเอาพลอยดิบมา เพื่อที่จะเจียระไนให้เป็นพลอยที่สวยงาม แล้วเมืองจันทร์ส่วนใหญ่จะจบอยู่แค่นี้ เมืองจันทร์ขึ้นเรือน เมืองจันทร์ทำทรงสวยน้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้เรื่องของดีไซน์ เรื่องของความสร้างสรรค์เนี่ยเติมเข้าไปให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น อันนี้คือลงทุเรียนเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว นี่คือการค้าขายความอุดมสมบูรณ์ช่างกลาดเกลื่อนขนาดนี้เลยนะครับ นี่คือตลาดทุเรียนตลาดที่คนเอามาขายของกัน อย่างนี้คือลงทุเรียนในปัจจุบัน นี่คือการพัฒนาร้อยกว่าปีก็ยังกองกันอยู่อย่างนี้ นะครับทำยังไงให้มันเกิดคุณค่าเพิ่มมากขึ้น เรื่องของเครื่องเทศนะครับ เมืองจันทร์มีพริกไทยส่งออกมากมาย ของพวกนี้เนี่ยเป็นของที่เป็นหลักฐานให้เห็นได้ว่าเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเนี่ยความรุ่มรวยความอุดมสมบูรณ์ของจันทบุรีมีมากแค่ไหนนะครับ นี่คือการตากพริกไทยในสมัยก่อน แล้วก็หาบขายกันแบบนี้ เมื่อผมเนี่ยเอาเรื่องของ Creative Economies เข้ามาเนี่ยนะครับ ก็พยายามทำเอาอาหารเนี่ยให้มันมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้น เติมให้มันเต็มมากขึ้น จะเห็นได้ว่า เราเริ่มทำโครงการอาหารเป็นยา เราไม่บอกแค่ความอร่อยอย่างเดียว แต่ความดีความงามในนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ เราเริ่มมีการ featuring กับรูปแบบที่มีความเป็นตะวันตกเพิ่มมากขึ้น ของที่เคยเห็นทำให้ดูมีความแปลกตาแล้วก็แปลกปากมากขึ้นนะฮะของที่เคยกินของที่เคยล้นเหลือทำยังไงให้เกิดมูลค่ามากขึ้น เชื่อมทำแกงข้าวมัสมั่นเอาไปทำส้มตำของพวกนี้ครับเป็นของที่สร้าง sensation ให้กับของที่เป็น mass scale ได้ดีนะครับ ส้มมะปี๊ดส้มลูกเล็กๆทำยังไงให้มันเพิ่มมูลค่ามากขึ้น มันคือของที่เป็น citrus เขามี marmalade ทำยังไงให้มันมีเป็นส้มมะปี๊ด marmalade ได้เหมือนกัน มีความอร่อยที่แปลกปากแต่ยังคงความเป็นไทย สำรองนะครับมีไฟเบอร์เยอะเอามาแต่งเติมวาดวางให้มันดูสวยงามทำยังไงให้มันดูมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น ความรุ่มรวยทางอุดมสมบูรณ์ตรงนี้ครับเมืองจันทร์เนี่ยขาดหายจริงๆ สิ่งที่ผมต้องเข้าไปเนี่ยเข้าไปช่วยให้เห็นคุณค่าและมูลค่าพวกเหล่านี้ ทุเรียนทอดนะครับเราเอา ของ กัวคามาลี่ อะโวคาโดมาจิ้มทานมีประโยชน์เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยซ้ำไป ทานเป็นแบบซาลซ่าแบบมะเขือเทศนะครับ ใบชะมวงเอามาทำเป็นซอเบชะมวง ก็มีรสชาติที่อร่อยอร่อยนะครับ กระวานเป็นของที่ดีๆ เอามาดองซิให้มันดูมีความน่าสนใจแล้วก็มี shelf life ที่ดีขึ้น ของใช้เสื่อทำยังไงให้มันมีความน่าสนใจ ให้มันอยู่ในไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิตประจำวันที่รู้สึกว่ามีความโก้เท่ อัญมณีที่เคยจัดวางแปลกๆ ดูซิมันเข้ากับไลฟ์สไตล์เราไหม และนะครับของที่มีอยู่ดั้งเดิมรากเหง้าของเรา เอามาเป็นต้นตอของการคิดการมองในเรื่องราวอื่นๆ การที่มีของพวกนี้นะครับมีของดีแล้ว เรามีย่านดีแล้วนะครับต้องมีย่านที่ดีด้วย เมืองที่ดีเนี่ยจะต้องมีย่านที่ดี อย่างเช่นที่เราเห็นเรื่องของบางกอกดีไซน์วีคเราเห็นที่ปักใต้ดีไซน์วีคนะครับเมืองจันท์ก็มีย่านที่เป็นริมน้ำจันทบูรณ์ ย่านริมน้ำจันทบูรณ์เนี่ยครับเป็นย่านที่เกิดจากการ ปลักหักพังของการใช้ นี่คือรากของบริษัทโฆษณาเอาไปใช้เอาไปทำ แล้วก็ทิ้งรากเอาไว้อย่างนี้ สิ่งที่เราจะต้องทำคือทำยังไงให้ภาพนี้มันกลับคืนมา บริษัทจันทบูรณ์รักดีเนี่ยจึงเกิดขึ้นเป็น Social Enterprise นะครับที่เข้าไปในรุ่นแรกๆ ให้เป็นบ้านพักประวัติศาสตร์ แล้วก็เราก็มี engage กับชุมชนให้มีส่วนร่วมในการสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มีบ้านหลังต่อๆไปในชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ ต่อไปเป็นชุมชนพลอย ย่านตลาดพลอยทำยังไงให้ย่านตลาดพลอยที่ไม่มีคนเดิน โปรเจกต์นี้เนี่ยครับกำลังจะเกิดขึ้น เราจะเรียกโปรเจกต์นี้ว่า Sparkling จันทบูรณ์เป็นย่านตลาดพลอยที่ทำให้ตลาดพลอยเนี่ยมันเปล่งปลั่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้คือภาพที่เกิดขึ้นโดยสถาบันอาสมศิลป์มาทำให้เห็นว่าควรที่จะเป็นลักษณะไหนบ้าง ถนนที่ต่อแคบๆแต่เดินทะลุไปอีกเมืองหนึ่งได้เนี่ยอีกมุมหนึ่งได้เนี่ยทำยังไงให้ก็ draw คนเข้าไปด้วย street art ของที่มันพลุกพล่านดูไม่เป็นระเบียบเคลอะคละดูซิจัดวางระเบียบยังไงให้มาดูน่าสนใจแล้วก็สวยตานะครับพื้นที่รกร้างทำยังไงให้เป็นพื้นที่ที่ใช้สอยได้ด้วยกันโปรเจกต์นี้เนี่ยครับ Sparkling จันทบูรณ์สำหรับย่านตลาดพลอยโดยเฉพาะเมื่อมีย่านแล้วเราจะต้องมีเมืองที่ดี เมืองที่ดีเนี่ยครับเมืองจันทร์เนี่ยคิดว่าอย่างผมโชว์ให้เห็นตอนต้นๆเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มาก เราต้องการเมืองจันทร์ให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านอาหารของยูเนสโกในอีกสองปีข้างหน้าคือเป็น Creative City ด้าน Gastronomy นะครับ เมืองไทยเนี่ยเรามีอยู่ทั้งละห้าจังหวัดด้วยกันนะครับก็มีภูเก็ตเชียงใหม่สุโขทัยกรุงเทพแล้วก็เพชรบุรีซึ่งเพชรบุรีเนี่ยได้เรื่อง gastronomy เร็วๆนี้กับความเป็นสามรสรสเปรี้ยวจากมะนาวรสเค็มจากเกลือแล้วก็รสหวานจากน้ำตาลโตนดจันทบุรีก็จะหยิบจับเรื่องสมุนไพรนี่แหละครับเป็นตัวนำพาให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านอาหาร เมื่อเมืองสร้างสรรค์ทางด้านอาหารเนี่ยครับผมก็ให้ทีมน้องๆเสน่ห์จันทร์เป็นผู้ขับเคลื่อนเรื่องราวต่างๆพวกนี้เรามีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งครับชื่อว่ารสจันทร์ที่จางหายเพื่อจะดึงและกระพือของที่มันกำลังหลุดร่วงลงไปเนี่ยให้มันกลับคืนมาในสายตาของคน เรามีสามมุมด้วยกันนะครับมุมแรกเนี่ยคือลิ้มรสคืออาหารนะครับยนยินอันกลางคือคุณค่าของวัฒนธรรมการแสดงและศิลปะ เรามีศิลปะเราเรียกว่าเท่งตุกเป็นส่วนผสมของละครชาตรีกับละครพื้นบ้านนะครับซึ่งมันมีความเรียวมีความรัสติกมีความท้องถิ่นได้ดีมากๆนะฮะแล้วก็สุดท้ายเป็นเรื่องของการถักทอเรื่องราวผ่านเสื่อเราจัดงานงานนี้เนี่ยผ่านสามเรื่องราวด้วยกันเพื่อให้คนเห็นว่าเมืองจันทร์เนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาต่อไปได้ยังไงบ้างเรื่องแรกนะครับคือเรื่องริมรสริมรสก็เป็นเรื่องอาหารเอาอาหารที่แปลกปากต่างๆอันนี้ครับคือลูกกะทิคือกะทิลูกกะทิคือตัวที่ทางวัฒนธรรมเขาให้แต่ละจังหวัดเนี่ยมีอาหารประจำจังหวัดที่ดูแปลกๆนะครับก็เอากลับคืนมา ภาพที่เห็นเนี่ยครับภาพพวกนี้เป็นภาพที่คนจันทร์ไม่เคยเห็นเลย ยำชองแกงบวนนะครับหรือแม้กระทั่งน้ำตรงกลางเนี่ยคือน้ำสาวหลงเป็นน้ำที่เป็นน้ำกระสายยาทำให้ทานอาหารได้ดีขึ้นนะครับภาพเหล่านี้คือคนจันทร์ทั้งนั้นที่เขาได้รู้ได้เห็น และสิ่งที่ดีก็คือว่าแม่ครูที่เคย รู้สึกว่าเขาไม่เคยโดนมองเขาก็กลับเห็นคุณค่าเพิ่มมากขึ้น น้องๆภาควิชาคหกรรมก็ได้มีโอกาสได้รู้จักเรื่องราวของรากเหง้าของตัวเองน้องๆจากภาควิชาท่องเที่ยวราชภัฏรำไพพรรณีก็ได้รู้ว่าการบริหารจัดการการเสิร์ฟการเรียนรู้เนี่ยทำยังไงนี่คือจุดเริ่มต้นครับต่อไปคือยนยินอย่างที่ผมบอกกลุ่มเท่งตุกเนี่ยเขาดุมองตัวเองว่าเป็นเพียงแค่รำแก้บน เราทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นเขามี value มากขึ้นในการที่จะสร้างเสริมให้เมืองจันทร์เนี่ยมีความคมชัดและสวยงามนะครับสิ่งที่เห็นเนี่ยครับภาพเนี่ยเป็นภาพแม่ครูที่ยังมีชีวิตอยู่ เขาก็พยายามที่จะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆพวกนี้สู่รุ่นต่อๆไปนะครับและสิ่งที่ดีก็คือว่าสิ่งที่เราไปทำกันเนี่ยครับเสน่ห์จันท์เริ่มที่จะทำเนี่ยเป็นการกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่ เห็นคุณค่าแล้วเดินไปด้วยกัน เราเห็นคนสวยๆงามๆหนุ่มหล่อๆยังอยู่ในละครเท่งตุกในเมืองจันท์นะครับ ในส่วนสุดท้ายคือเรื่องของถักทอ ถักทอเนี่ยครับคุณยายสุริยาเนี่ยอายุเนี่ยเกือบเก้าสิบปีแล้วแกก็ยังทออยู่นะครับในงานนี้เนี่ยเราได้แรงบันดาลใจกระเป๋าของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่บุกเบิกแล้วก็ทำเรื่องราวของ เสื่อจันทบูรเนี่ยตั้งแต่ตรงสวนที่ท่านสวนบ้านแก้วที่ท่านไปประทับอยู่ในตอนนั้นนะครับ เราก็เอาอัญมณีกับเสื่อกับการถักทอเนี่ยมารวมร้อยกันอันนี้คือสินค้าที่จะประมูลในวันงานนะครับคนที่ไปเนี่ยเป็นคนจันทร์ดังนั้นเป็น เค โอ แอล จันทบุรีนะฮะเพื่อให้เกิดขึ้นผมคิดว่าอยากให้เกิดขึ้นคำว่า soft power Creative Economy นี่แหละครับคือจุดเริ่มของคำว่า soft power ครับ กระเป๋าผืนผ้าสีดำเนี้ย คือผืนผ้าที่คุณป้าสุริยาคุณป้าเมื่อสักครู่นี้ทอเมื่อสามสิบปีที่แล้วแล้ว อัญมณีตรงกลางเนี่ยเราเรียกว่าเพทายโกเมนนะครับซึ่งเป็น อัญมณีประจำเมืองของเมืองจันทร์เราก็เอามาตกแต่งแล้วเราก็เอามารวบรวมเป็นของประดับที่มีความ สอดคล้องเสริมกันนะครับทั้งเสื่อแล้วก็อัญมณี สิ่งที่เราได้จากงานนี้ครับนี่คือแม่ครู ที่เขาเป็นคนถักทอผ้าต่างๆพวกนี้เสื่อต่างๆพวกนี้นะครับเขามีความภูมิใจและที่เรารู้สึกดีใจที่สุดคือมีคนรุ่นใหม่ๆ เดินต่อทำต่อแล้วก็เดินตาม สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ผมพยายามที่จะเสริมเติมให้กับเมืองที่เป็นเมืองที่เป็นเมืองมองแต่ของที่เป็นวัตถุดิบเมืองที่มีแต่ผลผลิตแต่ไม่เคยทำผลิตภัณฑ์ ทำยังไงให้เกิดผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นการอยู่รวมกันในพื้นที่เราอยู่กันแบบ สร้างระบบนิเวศที่ดี อี อี ซี อยู่ยังไง Non อี อี ซี อยู่กันยังไงเราเกื้อกูลกันยังไงทำให้ภาคตะวันออกเนี่ยเปล่งปลั่งไม่แค่ใช่จันทบุรีที่เดียวนะครับเพราะฉะนั้นของที่จะมีเนี่ยคือสามเรื่องที่ทำให้เมืองดีของดีย่านดีแล้วก็เมืองดี ผมพูดในมุมวันนี้เนี่ยครับผมพูดในมุมของ Creative Economy นั่นหมายความว่า เศรษฐกิจสร้างสรรค์สามารถที่จะสร้างสรรค์เมืองเพื่อให้เมือง เป็นเมืองสร้างสรรค์และผมก็อยากให้ทุกๆคนกลับบ้านไป กลับไปที่ย่านตัวเองกลับไปที่เมืองของตัวเองจังหวัดตัวเองแล้วรู้สึกเหมือนกับผมที่ผมรู้สึกกับเมืองจันท์ว่าที่นี่คือเมืองจันท์ที่ฉันรักขอบพระคุณมากครับ